เป็นพืชที่ มีคุณค่านะคะ ฟังแค่ชื่อเราก็เราก็ภูมิใจแล้วนะคะ
ครับ
คำว่ามหาชนกก็คือเป็น
พันธุ์ของพ่อเนาะพันธุ์ของพ่อหลวง
เป็นพันธุ์ของพ่อหลวงรเก้านะคะทีนี้เลยตั้งปณิธานว่าคำว่ามหาชนกคือเป็นเป็นอะไรที่เราต้องเคารพบูชา
ครับ
เพราะว่าเป็นเป็นที่มาจากโครงการพระราช พระราชดำริของพ่อหลวงรเก้าเราต้องสานต่อนะ
มะม่วงของเราก็จะมี
ครับ
สีสีก็จะสวยขึ้น เนื้อก็จะแน่นขึ้นค่ะรสก็หวาน ตอนนี้ก็คือเป็นเป็นเฉพาะของเขต
ครับ
ในพื้นที่ของเรา
สวัสดีครับคุณแม่บุญโฮมคุณแม่สมหวังนะครับวันนี้ พาท่านผู้ชมมาที่อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาดู สินค้าหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูง นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพืชอาจจะแปลกหน่อยสำหรับภาคอีสาน นะครับเป็นมะม่วงแล้วก็พันธุ์มหาชนกด้วย นะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูในแปลงก็อยากจะให้ทางคุณแม่บุญโฮมซึ่งเป็นประธานกลุ่ม กับคุณแม่สมหวังซึ่งเป็นเลขานุการกลุ่มได้ แนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำกลุ่มของเราด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญโฮมจิตจักรค่ะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกและแปรรูปมะม่วงมหาชนกบ้านหนองบัวชุมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมหวังจันทเรือง ในนามเลขากลุ่ม
เดี๋ยวรายละเอียดเราจะเข้าไปคุยกันในกลุ่มเนาะ
ได้ค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะมีความยินดีค่ะ
ครับผม
เชิญค่ะ
คุณแม่บุญโฮม เดิมหมู่บ้านเรานี่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรทำอะไรกันอยู่ครับก่อนที่มาเป็นมหาชนก
มีมันแล้วก็อ้อยค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นเหมือนเป็นพืชล้มลุกนะคะ ต้องต้องลงทุนทุกปีเนาะค่ะ ปลูกเสร็จแล้วก็ต้องเตรียมพันธุ์เตรียมลำอะไรประมาณนี้เตรียมดินเตรียมเนี่ยค่ะ ก็คือมันเป็นการมันเป็นการที่ต้องต้องลงทุนทุกปีทุกปีค่ะ มันเป็นมันเป็นต้นทุนสูงนะคะ ผลตอบแทนมาก็คือมันไม่คุ้มอะค่ะ
แล้วผมขับรถผ่านเข้ามานอกนอกจากมันแล้วมันจะมีอ้อยด้วยใช่ไหม
ค่ะมีอ้อย
และอ้อยอ้อยคุณแม่สมหวังได้ปลูกไหมอ้อยนี่พูดให้ฟังหน่อย
ปลูกค่ะ อ้อยอ้อยนี่เราถ้าถ้าถ้าจะเราเริ่มต้นปลูกจริงๆมันก็ลงทุนสูงนะคะเพราะว่าขั้นตอนการปลูกอ้อยเนี่ยจะมีหลายขั้นตอนเหลือหลังจากหักค่าใช้จ่ายอะไรก็จะเหลืออยู่ที่ไร่ละประมาณ
ครับ
สามถึงสี่พัน
ถ้ามันสำปะหลังผลตอบแทนออกมาไร่ละเท่าไหร่
ก็ไม่ไม่เยอะนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณสองสามพันบาทนะคะใช่ค่ะ
สองสามพันบาท
เพราะว่ามันก็ราคาผันผวนไม่ไม่คงที่
ครับ
ค่ะ
เอาอย่างนั้นก็หันมาที่แม่สมหวังเนาะ
ค่ะ
เป็นทำยังไงถึงได้ไปพาเพื่อนทั้งชุมชนในทำมาเป็นมะม่วง มหาชนกมีความเป็นมาอะไรยังไง
มีการเริ่มต้นโครงการพระราชดำริ
ครับ
ก็จะมีการขอสนับสนุนเรื่องการอบรม
อืมครับ
ไปอบรมแล้วก็ไปอบรมดูงานศึกษาดูงานที่จังหวัดน่านจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
ในจำนวนสมาชิกตอนนั้นก็คือรวบรวมกันได้ประมาณยี่สิบเก้าคน
อืมครับ
แล้วก็ไปทำไปดูงานไปอบรมศึกษาดูงานหลายหลายหลายรอบนะคะ
ครับครับ
จะทำแบบไหนพืชตัวไหนที่จะเหมาะสมกับพื้นที่ของเรา
ครับ
ทางคณะอาจารย์ก็เลยหาพื้นที่ได้ได้แปลงหนึ่งประมาณสามสิบไร่เสร็จแล้วก็จะให้ชาวบ้านคนละแปลงแปลงละประมาณสามงานถึงหนึ่งไร่ค่ะ
อืม ครับ ให้ชาวบ้านลองทำก่อนในสามสิบไร่เนี่ยแบ่งกันคนละประมาณหนึ่งสามงานถึงหนึ่งไร่
ค่ะ ใช่ค่ะแบ่งกันนะพอได้ที่เสร็จ อ่าก็ไปไปมีต้นพันธุ์มีต้นพันธุ์มาหนึ่งในนั้นคือต้นพันธุ์ของพืชก็คือมีมะม่วงมหาชนก
อืม
มีน้ำดอกไม้มีเพชรบ้านลาดมีส้มโอทองดีมี
ครับ ครับ
อ่าชมพู่มีมะนาว เสร็จแล้วก็เลยทำการปลูกเป็นการทดลองปลูก
ครับ
ปลูกพืชพอได้ผลที่ตามตามที่ตามแปลงนะคะปรากฏว่ามหามะม่วงมหาชนก
ครับ
เป็นมะม่วงที่
เหมาะสม
เจริญเติบโตแล้วก็เหมาะสมกับพืชในพื้นที่เรา
อืม
มาก็เลย มารวมกลุ่มเพราะว่าตอนนั้นทางเจ้าหน้าที่ต่างๆก็มีการส่งเสริมทั้งไม่ว่าเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอกรมส่งเสริม
ครับ
ก็มาทำการอบรมแล้วก็ นำจับรวมกลุ่มซึ่งกลุ่มเราก็เป็นกลุ่ม กลุ่มรุ่นรุ่นสอง
ครับ
มารวมกลุ่มกันเสร็จแล้วก็นำมาขยายในแปลงพอได้ผล เราก็หามาตรฐาน มีการมีการอบรมมีมาตรฐานจี
อืม
อี พี มีการไปศึกษาดูงานนะคะ
ครับ
แล้วคนในกลุ่มก็ ปฏิบัติปฏิบัติเหมือนกันเพราะว่าเราจะจะหามาตรฐานที่ที่เราไปอบรมมาได้มา
ครับ
แล้วก็มหาชนกก็เป็นพืชที่เราเลือก
ครับ
อ่าแล้วก็รายได้ที่ที่ที่เคยจากมันจากอ้อยก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วมะม่วงมหาชนกของเรา ก็เริ่มทำชื่อเสียงด้วยนะคะเพราะว่า
ครับ
ของเราจะเป็นมหาชนกกลุ่มแรก ที่นำมาจากโครงการทาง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 จังหวัดน่านเพราะว่าที่ที่ทำชื่อเสียงก็เพราะว่าพอออกจากพื้นที่มา อ่า สภาพเอกลักษณ์สภาพความเปลี่ยนแปลงมันจะจะต่างแตกต่างกันจากทางภาคเหนือ
ครับ
เพราะว่าของเราพอปลูกไปมะม่วงของเราก็จะมี
ครับ
สีสีก็จะสวยขึ้นเนื้อก็จะแน่นขึ้นค่ะรสก็หวานตอนนี้ก็คือเป็นเป็นเฉพาะของเขต
ครับ
ในพื้นที่ของเรา
หลังจากที่เรามามาทำมหาชนกแล้วเรามีรายได้ เพิ่มขึ้นอะไรยังไงบ้าง
หลังจากที่เราปรับปรับเปลี่ยนจากอ่าปลูก
ครับ
มันแล้วก็มาปลูกอ้อยนะคะณปัจจุบันนี้เราก็คือ ปรับมาทำสวนเรื่องมะม่วงมหาชนกนะคะ
อืมครับ
คือเราเป็นกลุ่มลูกที่รับถ่ายทอดจากโครงการพระราชดำริของพ่อของแม่ที่
อืม ครับ
ไปเอากิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์มานะคะทีนี้เราก็เลยสานต่อใช่ค่ะรุ่นแรกก็คือรุ่นพ่อรุ่นแม่คือต้นตำรับ
เรียกว่ารุ่นรุ่นหนึ่งเนาะอันนี้เป็นรุ่นสอง ครับ
มะม่วงมหาชนกเป็นพืชที่ มีคุณค่านะคะฟังแค่ชื่อเราก็เราก็ภูมิใจแล้วนะคะ
ครับ
คำว่ามหาชนกก็คือเป็น
พันธุ์ของพ่อเนาะพันธุ์ของพ่อหลวง
เป็นพันธุ์ของพ่อหลวงรเก้านะคะทีนี้เลยตั้งปณิธานว่าคำว่ามหาชนกคือเป็นเป็นอะไรที่เราต้องเคารพบูชาเพราะว่าเป็นเป็นที่มาจากโครงการพระราช
ครับ
พระราชดำริของพ่อหลวงรเก้าก็เลยตั้งปณิธานว่าเออเราต้องสานต่อนะก็เลยคุยกันกับแม่สมหวังก็ปรึกษากันเออเราเป็นรุ่นลูกพ่อแม่นำสิ่งดีๆมาแล้วเราเราก็ต้องสานต่อ
ครับ
ก็เลยพากันรวมกลุ่ม รวมกลุ่มและทีนี้ก็ปรึกษาทางเกษตรอำเภอทางเกษตรจังหวัด เพื่อที่ว่าเราจะขับเคลื่อนไปในแนวทางไหน เริ่มต้นก่อตั้งก็คือสิบห้าคน เราก็ณปัจจุบันนี้ก็อยู่ประมาณสมาชิกก็อยู่ประมาณสามสิบห้าแต่ว่า
ครับ
กว่าเราจะได้มาถึงวันนี้คือเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริม ทางจังเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ใส่ใจตลอดมาทางเกษตรอำเภอก็คือสนับสนุนอยู่เคียงข้างตลอดมาทีนี้มะม่วงเราอ่ะหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายแล้วแรกๆมะม่วงเรามันก็ยังต้นเล็กอยู่เออก็ยังได้
อืม ครับ
ไร่ละสองหมื่นก็ยังได้อยู่นะคะคือมันก็จะแตกต่างจากตอนนั้นที่
อืม ครับ ในปัจจุบันนี้ขยับไปเท่าไหร่แล้วมะม่วงมันเจ็ดแปดปีแล้วผม
อ่ามะม่วงนะปัจจุบันนี้เราก็ได้ประมาณสองหมื่นเจ็ดพันค่ะ
ครับ
แล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราไม่ได้ลงทุนซ้ำๆแค่ว่าเราแค่ว่าเราดูแลเขาทำให้สินค้าของเรานี่ให้มีคุณภาพมาตรฐาน
ครับ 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 ครับ
ให้ให้สมกับคำว่า จี เอ พี
ครับ
จี เอ พี คือคือสินค้ามาตรฐาน
โอ้ตรงนี้ได้รับการรับรองมาตรฐานจี
ใช่ค่ะมาตรฐาน
เอพี
จี เอ พี แล้วก็ของเราก็เป็น
ครับ
จี เอ พี กลุ่มด้วยค่ะของกรมส่งเสริมกลุ่ม
ครับ ครับ
วิชาการก็คือเป็นพี่เลี้ยงเป็นผู้ดูแล
ครับ
ใส่ใจเราตลอดมา
ผลผลิตออกมาเยอะๆเดี๋ยวเรามีตลาดไปซื้อขายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใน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 กรณีที่อ่าในการด้านด้านการตลาดนี้นะคะก็คือตลาดมันจะมีอยู่สามระดับก็คือ
อืม อืม
ระดับล่างแล้วก็กลางแล้วก็บนก็หมายถึงว่ามะม่วงเราจะมีอยู่สามเกรด
อืม สามเกรดเกรดไหนบ้าง
ใช่ค่ะ ก็จะมีเกรด เอ บี
A B นี่เดียวกัน
เอ บี นี่คืออยู่ในนางในนางงามใช่ค่ะในนางงาม
ไซส์เดียวกันเออแล้ว
แล้วก็มาเกรดแล้วก็มาเกรด B
ใน B B
B โอบี ซี มาเกรด C ค่ะแล้วก็ตกไซส์
เกรด C ตกใส่
C นี้ก็คือเราจะเข้าเข้าแช่แข็ง
อ๋อแช่แข็งแช่แข็งไปทำอะไร
ใช่ แช่แข็งนี่ก็คืออ่าทางทางบริษัททางโรงงานนี่จะนำไปแช่แข็งแล้วพอพอถึงอ่าเวลาหมดหน้าหน้ามะม่วงที่เราเนี่ยเขาก็จะหั่นเป็นลูกเต๋า
อืม
หั่นลูกเต๋าเพื่อที่จะแปรรูปแล้วก็ส่งออก
อันนี้ อันนี้เอกชนก็ทำ
ใช่ค่ะ
เอ บี นี่ไปไหนเนี่ย เอ บีส่งออก
เอบีนี้ส่งออกไปญี่ปุ่น
เกรด C เนี่ยเขา เอาไว้นอกฤดูการแปรรูปค่ะ
ใช่
แล้ว
แช่แข็ง
แล้วแล้วพวกตัวเกรดเนี่ย
ตกเกรดก็คือ ไปตลาดล่างตลาดไทยในบ้านเรา
เออเอาแต่แต่พวกเรากินมีแต่ของ ของตกเกรดตัวนี่ เนาะ
แต่แต่แต่ท่านหัวหน้าไม่ต้องน้อยใจค่ะ เพราะว่าสินค้าเรามันมีคุณภาพมาตรฐานอยู่แล้วค่ะ
เข้าใจครับแค่มันอาจจะผิวไม่สวยหน่อย
ค่ะ
ค่ะผิวไม่สวยลูกเล็ก
นึง อาจจะตกเกรดมาสักขีดสองขีด
แค่เขาไม่ผ่านเวทีเฉยๆแต่คุณภาพเขาได้ค่ะ
เออครับ ก็เกรด เอ บี เขาเป็นนางงามจักรวาลนะครับ
ค่ะ เราต้องไปโชว์เราต้องไปโชว์
เกรดซี เนี่ยก็เป็นอาจจะเป็นนางงามจังหวัดเนาะ
ค่ะ
อันนี้เกรดซี
ใช่ค่ะ
เป็นนางงามท้องถิ่น เป้าหมายของเกษตรมูลค่าสูงนี่
ค่ะ
เขาบอกว่าสามปีต้องมีรายได้สามเท่านะ
ค่ะ
สามเท่าปัจจุบันที่เราอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดใช่ไหมสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด ไงคะ
ถ้าภายใน ปีเจ็ดศูนย์เขาให้เอาสามคูณนะ ผมคิดตัวเลขมาแล้วล่ะมันอยู่ที่ประมาณแปดหมื่นหนึ่งพันบาท
ค่ะ
กลุ่มเราได้พูดคุยกันหรือยังว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ก็คือกลุ่มเราก็คือมีการอบรมนะคะ อบรมเพื่อที่จะเตรียม
อืม
จะพัฒนายกระดับ
อืม
นะคะ ให้การทำเกษตรของเรานี้ให้เพิ่มเพิ่มมูลค่าสูงให้ได้ ก็คือ อ่า ต้องทำให้ได้นอกฤดู
อืมมีนอกฤดูอย่างหนึ่งนะ
มีนอกฤดู
ครับ
แล้วก็ปัจจัยที่นำที่จะต้องต้องช่วยผลักดันให้ทำนอกฤดูได้ก็คือระบบน้ำ
ครับ
อ่าเรา
มีน้ำ
ใช่ค่ะ ต้องมีระบบน้ำถ้าสมมติว่าเรามีน้ำเราก็ต้องวาง step ได้ว่าเออกำหนดได้ว่าตารางว่าเออในช่วงนี้ระยะนี้จะฉันจะทำเธอให้ได้นอกฤดูนะ
อืม
แต่ถ้าฉันมีน้ำฉันไม่ต้องรอฟ้ารอฝนธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือเราสามารถที่จะวางแล้วก็เตรียมเตรียมการได้
ครับ
คือจะได้มาโดยเป็นโซลาร์เซลล์หรือว่าขุดบ่อก็ก็คือ ก็ได้ทั้งนั้นใช่ค่ะ
แล้วแต่ ครับ
แต่ขอให้
ครับ
โซลาร์เซลล์มันมันก็จะดี
มันได้มาเป็นระบบน้ำเออแต่ว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยก็คือจะดีตรงที่ว่า
ครับ
เราประหยัดต้นทุนค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าถ้าเราประหยัดต้นทุนได้ก็คือเมื่อเวลาเราได้สินค้าเราก็คือมูลค่ามันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าต้นทุนเรามันต่ำแล้วทีนี้ในการที่วางแผนไว้อีกช็อตหนึ่งก็คือถ้า
ครับ
มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการแปรรูป
ครับ
แปรรูปก็คือเพิ่มมูลค่า
เราคุยกันเองว่าเราจะทำเป็นอะไรแปรรูปเนี่ย
แปรรูปก็กลุ่มเราก็จะอยากจะทำอ่าที่ที่จริงๆแล้วมีมีก็คือ เป็นไอศครีมเนาะค่ะตอนนี้แต่
โอ้ไอศกรีม
ใช่ค่ะไอศครีมมะม่วงแล้วก็อ่ามีน้ำมะม่วงณปัจจุบันที่อ่าทางเจ้าหน้าที่ของจังหวัด
อืม
อ่าของกรมส่งเสริมทางเกษตรอำเภอเนี่ยก็คืออบรมล่าสุดก็คือแปรรูปมะม่วงทำโดนัทจิ๋ว
โดนัทจิ๋ว
โดนัทจิ๋วน่ารักมาก
โดยใช้มะม่วงเป็นวัตถุดิบ
ใช่ค่ะมะม่วงใช่มะม่วงที่ตกเกรดตกไซส์นะคะ
อืมครับ ครับ
จากกิโลละห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้เราเราจะทำสามอย่างแล้วหนึ่ง ก็คือทำในเรื่องของนอกฤดู
นอกฤดูค่ะ
ส่งเสริมให้มีใช้ระบบน้ำแล้วก็แปรรูปเพิ่มมูลค่า
ใช่ ใช่ค่ะ
จะไปถึงแปดหมื่นหนึ่งพันหรือยังมีอย่างอื่นอีกไหม
เกรดเกรด เกรด
ทำเกรดมะม่วง
คือ
อืม
นอกฤดูทำเกรด
คือถ้าถ้าถ้าสมมติ
เกรดเอบีให้ได้เพิ่ม
ใช่
ครับ
คือต้องเพิ่มจากคือ เอ บี นี่ตอนแรกเราได้สิบ
สิบเปอร์เซ็นต์
ขยับมาแล้วเอาสามสิบใช่ไหมคะ
สามสิบ
อ่า แต่ถ้าเราทำนอกฤดูได้เราจะเอาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกรดต้องเกรด
ใช่ค่ะ
เอ บี ต้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ เกรด เอ บี ต้องได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อส่งขายต่างประเทศเอาเงินต่างประเทศเข้ามาเพื่อให้ได้แปดหมื่นหนึ่งพันบาทที่ว่า
เพื่อส่งขาย ใช่ค่ะเพราะว่าอ่าในใน
อืม
ในการที่เราทำนอกฤดู แล้วก็เป็นมะม่วงเอ
ครับ
บี ราคามันจะอยู่ที่ห้าสิบถึงหกสิบบาทค่ะกิโลหนึ่งนะคะ
ครับ ถ้าเราขายเกรดเกรดตกเกรดขายในประเทศกิโลเท่าไหร่
ถ้าตัวเฉลี่ยก็ไม่เกินก็ไม่เกินกิโลละ แปดบาทสิบบาท
เออสิบบาท ถ้าเราทำเกรด เอ บี ก็จะเป็นหกสิบบาท
หกสิบบาท
เพิ่มตั้งห้าหกเท่าเนาะ
เพิ่มตั้งห้าหกเท่าค่ะ
ก็ผมขอสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับ แนวทางพัฒนาหรือว่า gain point ของกลุ่มนี้นะครับ เพราะว่าเป้าหมายเรายิ่งใหญ่มาก จะทำให้เกษตรกรมีรายได้นะครับ สามเท่าในสี่ปีหนึ่งก็คือเขาจะทำในเรื่องของนอกฤดู นะครับ เพราะว่าในฤดูก็มีคู่แข่งเยอะ
ใช่ค่ะ
นะครับราคาก็จะตก
ราคาก็ตก
แข่งกันออกมาผลผลิตเยอะนะครับ พ่อค้าก็สามารถกดราคาได้ ถ้าเราทำนอกฤดูได้นะครับ ผลผลิตก็จะมีน้อย นะครับ ก็จะได้ราคาที่ดีขึ้น อันนี้ประเด็นที่หนึ่งที่ทางกลุ่มเขาวางไว้ ประเด็นที่สองนะครับ ที่กลุ่ม ได้วางแนวทางพัฒนาคือเรื่องน้ำ เรื่องน้ำถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มาก โดยเฉพาะในปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เมษาปีที่แล้วนะครับ มันจะแล้งนาน
ค่ะ
แล้วก็อุณหภูมิของอากาศก็
ร้อน
สูงมากขึ้นนะครับ
ร้อน
ต้นไม้ก็ ยืนต้นตายก็มี
ใช่ค่ะ
นะครับ บางไม่ยืนต้นตายก็สละลูกสละผลทิ้ง ดังนั้นชุมชนเขาก็เลยว่าต้องแต่ละแปลงต้องมีระบบน้ำ จะเป็นระบบน้ำใต้ดินโดยเจาะบ่อบาดาลก็ดี หรือระบบน้ำไผ่ผิวดินโดย
โซลาร์เซลล์
โดยโซลาร์เซลล์หรือโดยขุดบ่อก็ดี อันนี้เป็นประเด็นที่สองที่ทางกลุ่มเขาวิเคราะห์เอาไว้ ประเด็นที่สามก็คือในเรื่องของ เกรด ไหมเกรด นะครับว่าเพราะว่าปัจจุบันเขามีเกรด เอ บี นี่
เกรด เอ บี
เกรด เอ บี นะครับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง นะครับเขาจะขยับให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่า เอ บี มันขายได้ห้าสิบบาท แล้วส่งไปขายเอาเงินจากต่างประเทศแล้วไปขายประเทศไหน
มีมีประเทศญี่ปุ่น เกาหลี จีน
จาก
สิงคโปร์ค่ะ
อ่าสามสี่ประเทศ นะครับ ถ้าตกเกรดก็กิโลละสิบบาทขายในประเทศไทยแค่นั้นเอง
ตลาดไทยค่ะ
นะครับสิบบาทกันเอง นอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของ ทำคุณภาพให้ได้ จี เอ พี
จีเอ
นะครับ เพราะเพราะการที่จะส่งออกไปก็ต้อง
พี
ต้องมีมาตรฐานเหล่านี้ต่างประเทศถึงจะรับซื้อ
ใช่ค่ะ ไม่มีไม่มี จี เอ พี ไม่มีใบมาตรฐานก็ไม่รับค่ะ
เออ ครับเป็นใบเซอร์ให้กับเรา
ใช่ค่ะ
ประเด็นที่สี่ประเด็นสุดท้ายคุณแม่ได้พูดเอาไว้คือประเด็นที่ห้า เราต้องดูแลคุณภาพของเราโดยการใช้ ผสมผสานในการป้องกันกำจัดโรคแมลงศัตรูพืชเนาะ
ผสมผสาน เพราะว่าเราเรียนรู้จากโรงเรียนเกษตรกร
ครับเพราะว่าที่นี่เขามีโรงเรียนเกษตรกรโรงเรียนเกษตรกรก็คือ
ใช่ค่ะ
เอาเกษตรกรเป็นเป็นจุดศูนย์กลางในการเรียนรู้นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมาสอนสอนในแปลงเลย
ใช่ค่ะ
ตลอดฤดูการผลิตหนึ่ง
ในภาคปฏิบัติใช่ค่ะ
นะครับมีการสอนมีการปฏิบัติ นะครับร่วมกันก็จะประมาณนี้สำหรับแปลงนี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่ เป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชม นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะขออนุญาตขอบคุณกับคุณแม่ บุญโฮมกับคุณแม่สมหวังเนาะท่านเกษตรอำเภอท่านหัวหน้าผมด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
หนองกรุงศรี มีดีที่ มะม่วงมหาชนก